แม่สวัสดีค่ะ แม่เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ก็เก็บกากข้าวให้พ่อใหญ่โตนั่นล่ะ สีมาให้แล้วยังให้เก็บให้อีกอยู่ จั่งแม่นยากนำ
แม่ก็บ่ฮู้บ่ก็ยังว่าพ่อใหญ่ดีแล้วล่ะห่ามันมีขี้หินพ่อใหญ่ยำไปแข้วแตกเดี๋ยวก็ยากแม่อีกคือเก่า
มาซอยแม่เก็บกากข้าวแหน่นี่ คือได้มาแต่เว็นแท้มื้อนี้ บ่แม่นโดดเรียนมาบ่
บ่แม่นลูกแม่ออกสิตั้งใจเรียน
เอ้าเป็นหยังคือได้เลิกไวแท้ซั้น
ก็มื้อนี้คุณครูเขาคัดนักเรียนเรียนดีเรียนเด่นไปทัศนศึกษาติแม่ แต่หนูนั่นบ่ได้ไป
อ้าวแล้วเป็นหยังลูกคือบ่ได้ไป
ก็ยังว่าเขาคัดเอาแม่ นักเรียนดีนักเรียนเด่นน่ะ แม่ ลูกแม่บ่ดีบ่เด่นหม้องใด หน้าตาก็สวย เล่นเกมก็เก่ง หุ้ย งึดคุณครู
ลูกเห็นบ่ว่าแม่เฮ็ดหยัง
ก็รู้ติแม่ ก็เก็บกากข้าวอยู่นี่เดะ
ลูกรู้บ่ว่าแม่เก็บกากข้าวไปเพื่ออิหยังนี่
เอ้า ก็เก็บไปให้พ่อใหญ่นั่นเดะ ไผสิบ่รู้
โอ๊ย ลูกเอ้ย คือเกิดมาปึกแท้น้อ
โอ๊ยแม่ไผสิบ่รู้ เราก็เก็บเอาเม็ดข้าวที่มันบ่งามออก เอาขี้หินออก เอาบักหญ้าออก เวลาเอาไปหุงมันจั่งสิเป็นตากินตั่วแม่
ลูกเบิ่งนี่เด้อ ลูกรู้บ่เม็ดข้าวที่แม่โยนลงไปน่ะมันเป็นเม็ดใด
โอ๊ะ มันสิรู้จักเห็นบ่แม่ ข้าวมันก็คือกันเบิด
ลูกเบิ่งข้าวเม็ดนี้เด้อ แล้วก็ลองหาตัวที่แม่โยนลงไปเบิ่งน่ะ
ก็นี่เด้แม่ หาง่ายง่ายหนึ่งมันยังสิหาบ่พ้อ ก็เพราะว่าเม็ดนี้มันเลิศกว่าหมู่ มันก็เด่นนำ เห็นบ่มันบ่คือหมู่
เข้าใจหยังอยู่บ่ลูก
เข้าใจอิหยังแม่
ตอนนี้ลูกก็เป็นคนทั่วไป บ่มีอิหยังสิเด่นกว่าคนอื่น เปรียบเสมือนข้าวเม็ดแรกที่แม่โยนไป ถ้าลูกเป็นอย่างเม็ดข้าวเม็ดที่สอง ทำตัวให้ดี มันก็สิแตกต่าง ไปลี้อยู่ไสเขาก็เห็น
แล้วมันเกี่ยวอิหยังล่ะแม่
คนเรามันก็คือกันนั่นล่ะลูก ตอนนี้ลูกอาจจะเหมือนคนทั่วทั่วไป มันก็เลยบ่มีหยังพิเศษไปกว่าเขา แต่ถ้าลูกฝึกฝนตนเอง สร้างคุณค่าให้เจ้าของ ทำให้เจ้าของเก่งขึ้น
แนวใดล่ะแม่
ก็อย่างเช่น ถ้าลูกมักกีฬา ลูกก็ต้องฝึกฝนให้มันเก่งกว่าเขา หรือถ้าลูกมักการเรียน ลูกก็ต้องขยันให้มากมาก ลูกก็สิได้เก่ง นี่ล่ะลูก เขาถึงต้องมีการคัดเลือก เขาหาสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะแม่
เอาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดลูกฟ้าวเก็บให้มันแล้ว ฟ้าวไปให้พ่อใหญ่
เก็บส่ำใดก็เบิดเนาะแม่ หลายหลาย